นวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร ตอนเสือกึ่งพุทธกาล บทประพันธ์ของน้อยอินทนนท์ บทที่ 8 กลางทัพมดยักษ์ ภายนอกออกไปมีแต่เสียงลมเสียงน้ำตกและเสียงนกในเวลากลางคืนเท่านั้นเป็นคำตอบต่อมาสักครู่เสียงหอนของหมาในตัวหนึ่งจึงลอยตามลมมาแต่ไกล สีดาซบหน้าลงกับฝ่ามือซึ่งพาดไว้กับขอบหน้าต่างนิ่งอยู่นานสั่นสะท้านไปทั้งตัวเหมือนรู้สึกเย็นจัดจากลมที่พัดมาจากชายเขา แต่เราก็พอจะทายกันออกว่าเป็นเพราะอะไร ในที่สุดหล่อนจึงเงยศีรษะขึ้นหันหน้ากลับมาพึมพำโดยไม่มองหน้าเราเลยว่า ไม่มีประโยชน์อะไรท่านจำฉันไม่ได้แล้ว ข้าพเจ้าก็เอ่ยขึ้นแต่สีดาคุณบอกว่าเสือตัวนั้นเคยเข้ามาป้วนเปี้ยนอยู่ที่นี่ทุกคืนค่ะแทบทุกคืนในระยะเดือนนี้จนกระทั่ง 2-3 วันสุดท้าย นั่นก็หมายความว่าท่านชายของคุณต้องมาด้วยเพียงแต่คุณไม่เห็นเพราะอยู่ห่างออกไปหรือไม่แสดงตัวออกมา คุณพยายามจะบอกฉันว่า ครับแน่ทีเดียวท่านยังจำที่นี่ได้ท่านชายยังคิดถึงคุณอยู่รักคุณอยู่นะสีดา ชั่วขณะหนึ่งในตาของหล่อนเลื่อนลอยเหมือนกำลังคิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งผ่านมาแล้วแต่หนหลังต่อมาใบหน้าอันซีดก็แดงเรื่อขึ้นเป็นจุดๆด้วยสีโลหิตที่ฉีดแรงสีดายกมือขึ้นคลำรอยแผลเป็นที่หน้าแล้วก็ยิ้มเศร้าๆรักฉันหล่อนพึมพำครับรักคุณเพียงแต่ว่ายังมีอะไรบางอย่างเหนี่ยวรั้งท่านไว้ไม่ให้เขามาหาคุณเท่านั้นแหละมันอาจจะเป็นมนต์ดำที่ทำให้ท่านลืมตัวเคลิบเคลิ้มเหมือนอยู่ในความฝันมันอาจจะเป็นเพราะท่านยังตกอยู่ในอำนาจของสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ท่านวิปริตไป แต่ซึ้งลงไปในสัญชาตญาณท่านยังจำคุณได้อาจจะคลับคล้ายคลับคลาเหมือนอยู่ในหมอกแต่ก็ไม่ไปไหนหน้าที่ของคุณอยู่ในการที่จะช่วยขจัดปัดเป่าหมอกเหล่านั้นให้หมดไปสำเร็จเมื่อไรท่านชายที่เราเห็นก็จะเป็นท่านชายคนเก่าของคุณ สีดาพยักหน้าเนิบๆในตาทั้งคู่ค่อยเป็นประกายขึ้น ใบหน้าสีทองแดงเพราะกลั้นแดดก็กลับแจ่มใสหล่อนมองดูข้าพเจ้านิ่งอยู่สักครู่จึงยิ้มละไม ขอบใจค่ะคุณศักดิ์ฉันเห็นได้ว่าคุณปรารถนาดีต่อฉันและก็ท่านชายคุณเป็นมิตรคนแรกที่ฉันได้พบในป่าเนี้ยนับแต่ออกมาอยู่ที่นี่ฉันจะไปกับพวกคุณพยายามตามท่านกลับมาให้ได้ก่อนที่มันจะสายเกินไปแต่ อะไรครับสีดา มันจะเป็นการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะไม่เพียงแต่ติดตามท่านชายหรือเสือร้ายตัวนั้นอย่างเดียวหากร่วมกันเราจะต้องเผชิญทั้งสัญชาตญาณป่าดงพงไพรของสัตว์และก็สัญชาตญาณกับสมองที่เต็มไปด้วยอุปเทศเล่ห์กลเพราะความวิปริตของมนุษย์แต่ไม่เป็นไรจุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่ถ้ำนั้นเชิญพักผ่อนกันเถอะค่ะเราจะออกเดินทางแต่เช้า แต่การนอนสำหรับเราตลอดคืนที่เหลืออยู่เกือบเป็นสิ่งสุดวิสัยเพราะไหนจะคิดถึงอวสานอันน่าสมเพชเวทนาของพันตาผู้มีศรัทธาแก่กล้าเหลือเกินในคาถาอาคมของแก กว่าจะไปรู้ตัวว่ามันไม่สามารถช่วยชีวิตแกไว้ได้จากเสือร้ายตัวนั้นก็เมื่อสายไปแล้วและไหนจะความรู้ใหม่ที่เราได้รับจากสีดาเกี่ยวกับตัวจริงของชีปะขาวคนนั้นกับชีวิตอันพิสดารของหล่อน ข้าพเจ้านอนมือก่ายหน้าผากคิดถึงหญิงชายคู่หนึ่งซึ่งรักกันอย่างคิดว่าจะไม่มีพรากหรืออยู่ห่างจากกันได้จนกระทั่งความทรมานจากการหมกมุ่นครุ่นคิดถึงแต่โรคร้ายนั่น และการทรงเจ้าเข้าผีวิปัสสนาคลั่งในคาถาอาคมและไสยศาสตร์จีปาถะ ทำให้สติฝ่ายชายฟั่นเฟือนไป นึกถึงชีวิตอันว้าเหวแต่เต็มไปด้วยการเสียสละอย่างกล้าหาญของสีดาซึ่งตลอดเวลาที่ติดตามสามีมาหลบหน้าหนีสังคมในพระนครมาอยู่ที่นี่มีสภาพไม่ต่างอะไรกับแม่ลูกอ่อนพยายามหาเลี้ยงชายคนรักซึ่งช่วยตนเองไม่ได้ด้วยการล่าสัตว์ด้วยการทำไร่สารพัด โดยไม่มีปัจจุบันไม่มีอนาคตไม่มีอะไรจะเป็นความหวังไม่มีอะไรเป็นเครื่องปลุกปลอบใจนอกจากอดีตที่แสนหวานอยู่ในความทรงจำอย่างเดียวนึกนึกแล้วก็ถอนใจ ทันใดนั้นเองตาเกิ้ลซึ่งนอนอยู่บนหนังเสือกลางห้องระหว่างเตียงข้าพเจ้ากับร้อยเอกเรือก็พลิกตัวเอ่ยขึ้นเหมือนจะทายใจข้าพเจ้าออกว่า หลับซะดีกว่ามั้งนายพันตาตายอย่างที่มันจะต้องตายเพราะเชื่อในสิ่งไม่อยู่ในอำนาจของมันเกินไปถึงผู้ชายอย่างท่านชายชีปากขาวหรือว่าคุณนายสีดาตาเกิ้ลก็เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วล่ะ จริงของแกตาเกิ้ลฉันเคยได้ฟังมาเหมือนกันแต่มันเป็นเรื่องนิทานเป็นหนังสืออ่านเล่นเจอเข้าจริงๆอย่างนี้ก็อดสะเทือนใจแทบไม่ได้ กะเหรี่ยงชราถอนใจนายน่ะเป็นพรานใหญ่แต่ใจอ่อนเกินไป ขี้สงสารเกินไป จึงไม่มีวันจะได้สัตว์สองเขาสองขาที่ทำให้ฤาษีตาไฟกลายเป็นฤาษีตาถั่วไปได้หรอก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้อยเอกเรืองซึ่งนอนอยู่เงียบๆในที่มืดพลิกตัวหัวเราะออกมาเบาๆอย่างงัวเงีย ฉันคิดว่าแกแหละหลับซะดีกว่าจะได้ลืมคิดถึงเรื่องลูกๆเมียๆให้กลุ้มใจ เปล่าเลยนายทหารเรืองตาเกินคิดถึงยายมีแต่ความสุขแล้วก็หลับสบาย พูดแล้วแกก็อ้าปากหาวและก็บิดขี้เกียจเหยียดแข้งเหยียดขาต่อมาอีกไม่ถึงอึดใจก็ได้ยินเสียงกรนเบาๆข้าพเจ้ายังคนนอนฟังเสียงลมซึ่งพัดอู้อยู่ข้างนอกเสียงน้ำตกและเสียงนกในเวลากลางคืนที่ร้องมาแต่ไกลต่อไป ก่อนดาวประกายพรึกขึ้นเล็กน้อยได้ยินเสียงสีดาพึมพำอะไรออกมาเบาๆจากนั้นข้าพเจ้าก็หลับไปด้วยความง่วงงัวเงียเข้าครอบงำเช้าวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าโปร่งแสงแดดก็ส่องสว่างหลังจากกินอาหารกันอย่างเร่งรีบแล้วเราก็ช่วยสีดาปิดประตูหน้าต่างกระท่อมของหล่อนลงกลอนและดานอย่างมั่นคงด้วยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาข้าพเจ้าสังเกตเห็นด้วยความประหลาดใจว่าเสือลายพาดกลอนตัวนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นอีกต่อไปเมื่อสอบถามหล่อนก็ได้รับคำตอบว่า ฉันปล่อยให้มันออกไปหากินแต่เมื่อคืนตลอดเวลาที่เราไม่อยู่ที่เนี่ยมันจะต้องทำหน้าที่เฝ้าบ้านจนกว่าฉันจะกลับหรือสาบสูญไปชั่วกาลอวสาน อะไรทำให้คุณพูดอย่างนั้นครับสีดา ร้อยเอกเรือเงยหน้าขึ้นมองดูหล่อนอย่างประหลาดใจ การเดินป่าอย่างเงี้ยไม่มีอะไรแน่นอนหรอกค่ะคุณดูแต่พันตาสีดาว่า คุณคิดหรือว่าระหว่างทางก่อนถึงถ้ำที่เราจะไปอาจจะถูกรังควานด้วยเสือไฟตัวนั้นอีกร้อยเอกเรืองถาม ฉันตอบไม่ได้นะลำพังเสือตัวนั้นพอจะคาดคะเนนิสัยของมันจากกฎธรรมชาติแต่เมื่อมีท่านชายอย่าให้พูดอะไรดีกว่านอกจากขอให้พยายามระมัดระวังตัวทุกฝีก้าวตามทางที่เราจะไประวังระวัยกันทุกวินาทีที่เราจะหลับจะนอน หล่อนมองดูกระท่อมหลังนั้นเป็นครั้งสุดท้ายขยับย่ามที่สะพายและยกปืนขึ้นพาดบ่าแล้วก็ออกเดินนำหน้า เมื่อถึงเนินที่ได้ยินเสียงท่านชายหัวเราะเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อคืนเราหยุดพิจารณาดูตามพื้นดินรอบบริเวณนั้นครู่หนึ่งก็ปรากฏว่าเป็นความจริงตามที่คาดหมายเสือตัวนั้นคงติดตามท่านชายมาที่นั่นเราตามรอยมันไปจนถึงธารน้ำตกกระทั่งหายขึ้นไปบนเขาสูงชันสีดาเงยหน้าขึ้นมองดูเขาลูกนั้นนิ่งอยู่สักครู่จึงหันมาบอกเราต่อไปว่า นิสัยมันไม่เปลี่ยนเหมือนอย่างทุกคืนที่เคยมาและก็เหมือนอย่างนางตัวเมียคู่ของมันที่ฉันยิงตายทุกคราวจะต้องหายไปบนเขาลูกเนี้ยบางทีมันจะกลับไปที่กระท่อมฉันอีกแต่เมื่อไม่เห็นเราอยู่ที่นั่นมันอาจจะตามเราไปหรือหายไปที่อื่นแต่ลงท้ายข้าพเจ้าทวนคำฉันมั่นใจอย่างที่คุณบอกแล้วว่ามันจะต้องไปที่นั่นผาตะเลง แต่เมื่อไรครับสีดาร้อยเอกเรืองตั้งกระทู้เวลาเป็นสิ่งสำคัญเหลือเกินสำหรับเราทั้งในการเดินทางและก็เสบียงอาหาร หล่อนยักไหล่พลางหัวเราะเบาๆขณะที่ตอบว่าอย่าให้ฉันกำหนดในเรื่องเวลาระยะทางจากที่นี่ถึงผาตะเลงอยู่ในราว10 วันปัญหาสำคัญมันอยู่ที่เสือตัวนั้นกับท่านชายว่าต้องการเวลาเท่าไหร่ รู้ในข้อนั้นเราก็พอจะกำหนดเวลากันได้แต่เพราะว่าไม่รู้เราก็ได้แต่จะเสี่ยงทายและก็คอยถ้าไปถึงก่อน คุณแน่ใจหรือครับสีดาว่ายังไงยังไงทั้งเสือตัวนั้นและท่านชายจะต้องไปที่นั่น ถ้ามันถูกปืนของคุณชะกันจริงอย่างที่เล่าให้ฟังก็ไม่มีที่สงสัยมันจะตายที่อื่นไม่ได้นอกจากที่นั่นท่านชายอาจจะบังคับให้มันกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดตามที่ท่านต้องการได้แต่ถึงยังไงท่านชายก็ไม่อาจบังคับความตายหรืออย่างไรท่านชายก็ไม่อาจเปลี่ยนนิสัยดึกดำบรรพ์ของมันเข้าใจไหมคะคุณศักดิ์นั่นคือพันเสือฟันเลื่อยและอย่างเสือฟันเลื่อยมันจะต้องกลับไปตายร่วมกับพวกของมันอย่างนางตัวเมียที่ฉันยิงและอย่างสัตว์อื่นๆยุคเดียวกับมันที่ฉันพบในถ้ำนั้น เป็นการยากที่เราจะเข้าใจความหมายของหล่อนแจ่มแจ้งได้ เป็นการยากที่เราจะทราบด้วยซ้ำไปว่าผาตะเลงพร้อมด้วยซากสัตว์และมนุษย์โบราณอย่างที่หล่อนบอกจะมีอยู่ในภูมิประเทศตอนหนึ่งตอนใดเหนือจากที่นั่นขึ้นไปแม้กระนั้นหนังเสือไฟที่เราได้พิสูจน์ในห้องนั้นว่าเป็นอย่างเดียวกันกับตัวที่เรากำลังติดตามอยู่และขวานโบราณที่หล่อนให้เราดูก็เป็นประจักษ์พยานพอที่จะทำให้เราเชื่อถือได้ในกรณีเช่นนั้น ไม่มีหนทางใดที่เราจะเลือกนอกจากลองเสี่ยงและมอบความไว้วางใจให้สีดา เรามียาสำหรับแก้และป้องกันโรคร้ายในป่าเรามีอาวุธและกระสุนปืนพอที่จะเผชิญหน้ากับสัตว์ดุร้ายใดๆในโลกนี้สำหรับอาหารเล่าเมื่อพิจารณาจากความต้องการของเราทุกคนรวมทั้งสีดาข้าพเจ้าก็วางใจจากความจัดเจนที่ผ่านมาแล้วว่าตราบใดที่อยู่ในป่าและมีปืนตราบนั้นเราจะไม่อดตาย ขณะนั้นฤดูฝนเพิ่งจะผ่านไปป่าทุกป่าที่เราผ่านด่านทุกเส้นที่เราเดินจึงรกไปด้วยหญ้าสูงท่วมศีรษะเถาวัลย์ก็พัวพันระเกะระกะไปหมดหลายครั้งสีดาต้องพาเราอ้อมขึ้นสู่เขาสูงเพราะข้ามห้วยที่ลึกและน้ำเชี่ยวไม่ได้ และหลายครั้งเราก็ต้องไต่ขอนไม้หรือเหนี่ยวเถาวัลย์ใหญ่ข้ามไปหลายครั้งเราขึ้นไปอยู่บนยอดเขาสูงและแลเห็นแควน้อย บางทีก็แควใหญ่เป็นประกายอยู่กลางแสงแดดอยู่ไกลลิบๆและหลายครั้งก็ลงไปอยู่ในหุบเขาที่ลึกและรกเกือบจะไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน ทุกคืนที่นอน นอกจากเลือกที่เหมาะและก่อไฟเป็นเพื่อนตลอดคืนแล้วเรายังต้องผลัดเวรกันอยู่ยามจนกระทั่งเย็นวันที่3ความทรงจำใดๆในภูมิประเทศเหล่านั้นก็ไม่เหลืออยู่อีกเราทุกคนเหมือนกับย่างเข้าไปสู่โลกใหม่ซึ่งมีแต่หุบเขาใหญ่ความมืดและความชื้นต่อเนื่องกันไปทากและสัตว์เลื้อยคลานที่ชุมขึ้นทุกขณะ จนกระทั่งเวลานอนต้องขึ้นอาศัยคบไม้อาหารก็ได้แต่กบเขียดและเต่าเท่านั้นหล่อเลี้ยงร่างกายแม้กระนั้นพวกเราก็ไม่มีใครปิปากเลยเมื่อแลเห็นสีดาแสดงกิริยาเป็นปกติ แต่ในบ่ายวันที่5นั่นเองความขาดแคลนอาหารก็ปรากฏผลร้อยเอกเรืองลงก่อนเพื่อนเพราะความอ่อนเพลียเขาเอื้อมมาสะกิดแขนข้าพเจ้าขณะที่เรากำลังเดินกระปลกกระเปลี้ยอยู่ในซอกเขาที่ขรุขระและมืดครึ้มแห่งหนึ่งว่า ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่อีกวันเดียวผมคงไปไม่ไหวคุณศักดิ์รู้สึกเหมือนขาไม่ใช่ของตัวเองศีรษะก็หนักแทบจะคอนไม่ไหว แข็งใจอีกหน่อยครับคุณเรืองเห็นคุณศรีดาว่าใกล้จะออกป่าโปร่งแล้วล่ะบางทีเราจะได้พบสัตว์อะไรบ้างป่าอะไรอย่างนี้ตั้งแต่ออกเดินทางมาไม่พบแม้แต่เก้งแต่กวางแม้แต่ลิงแต่ข่างหรือว่ากระจง ตะเกิลว่า ฉันก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันเงียบไปหมดอย่างเนี้ยไม่เหมือนกับที่ฉันมาคราวนั้นสีดาบอก เราพากันย่ำต่อไปในซอกเขาซึ่งขรุขระและมืดครึ้มลงทุกทีขณะที่เวลาเย็นลงไปราวชั่วโมงต่อมาร้อยเอกเรือก็เสถลาเมื่อสะดุดก้อนหินเข้าและทรุดตัวลงนั่งซบศีรษะลงกับเข่าพึมพำออกมาเบาๆ ผมไปไม่ไหวคุณศักดิ์รู้สึกวิววิวเหมือนใจจะขาดหยุดพักสักครู่เถอะ สีดาซึ่งเดินหน้าได้ยินเข้าก็หยุดชะงักหันกลับมาแหงนหน้าขึ้นดูท้องฟ้าแล้วก็ส่งปืนและย่ามให้ตะเกิลพลางบอกว่า หยุดไม่ได้ฉันจะแบกคุณไป สีดาผมยอมให้คุณทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกอย่าอายผู้ชายไม่ใช่จะแข็งแรงกว่าผู้หญิงทุกคนไปนอกจากนั้นในเวลาเดินป่าผู้หญิงหรือผู้ชายเหมือนกันขนาดคุณไม่ได้หนักไปกว่าท่านชายหรือว่าโครามตัวนั้น โดยไม่ฟังเสียงคัดค้านของร้อยเอกเรืองเลยหล่อนคุกเข่าลงตรงหน้าเขาเอื้อมมือทั้งสองออกไปสอดรักแร้ไว้ประคองใส่บ่าแล้วก็ลุกขึ้นยืนพลางหัวเราะเบาๆ เหมือนขนนกหรือว่าปุยฝ้ายแต่ให้ผมได้พักสักครู่ก็พอจะไปได้ร้อยเอกเรืองค้านหน้าตาแดงก่ำไปหมด อีกครั้งหนึ่งสีดาเงยหน้าขึ้นมองฟ้าต่อมาก็หยุดนิ่งเหมือนจะเงี่ยหูฟังอะไรครั้นแล้วหล่อนก็ถอนใจ คุณจะช่วยฉันได้มากถ้าหุบปากเสียได้เร่งออกเดินเถอะค่ะคุณศักดิ์ชักช้าอยู่เห็นจะท่าไม่ดีมีอะไรเหรือครับสีดายังไม่ทราบค่ะทีแรกก็เหมือนจะเป็นเสียงฟ้าคำรามแต่ฟังฟังก็ไม่ใช่สงสัยเหลือเกินสงสัยจริงๆหล่อนออกเดินโดยเร็วจนเกือบจะเป็นวิ่งและเราข้าพเจ้ากับตาเกิ้ลแม้จะเหนื่อยแสนเหนื่อยเพียงใดก็เร่งติดตามไปไม่สามารถจะบอกได้หรือเข้าใจจนนิดเดียวถึงเหตุการณ์ที่ทำให้กิริยาของหล่อนเปลี่ยนไปเป็นลุกลี้ลุกลนผิดปกติเช่นนั้นจนกระทั่งอึดใจใหญ่ๆต่อมารู้สึกว่าหน้าผาทั้งสองฟากซอกเขาลาดต่ำลงลมแรงพัดมาปะทะหน้าและแสงสว่างของเวลากลางวันที่เหลืออยู่ส่องลอดกลุ่มหมอกที่ปกคลุมอยู่เบื้องนอกลงมาเหนือยอดเขาสูงสูงต่ำๆที่แวดล้อมอยู่รอบกายทั้งตาเกิลและข้าพเจ้าจึงแว่วได้ยินเสียงนั้นและรู้สึกเป็นครั้งแรกเกือบจะในเวลาเดียวกัน มันเป็นเสียงครืดครืดเหมือนใต้ท้องเรือที่ครูดไปกับพื้นทรายและสะเทือนนิดๆราวกับแผ่นดินไหวน้อยๆหรืออากาศได้รับความกระเทือนจากเสียงสะท้อนของฟ้าร้องและปืนใหญ่เสียงนั้นดังอื้อและต่อเนื่องกันไปใกล้เข้ามาและแรงขึ้นเป็นลำดับจนกระทั่งกลายเป็นเสียงโศกสาบเหมือนเสียงฝีเท้าสัตว์ที่เหยียบย่ำมาบนพื้นดินที่ปกคลุมไปด้วยใบไม้แห้งท่ามกลางแสงแดดที่เรื่อเหลืองจวนจะหายลับไปในวินาทีสุดท้ายประกายของสิ่งใดสิ่งหนึ่งจากเนินเขาตรงหน้าออกไปวับมาเข้าตาข้าพเจ้ากำลังที่เรายืนดูกันอยู่ด้วยความสนใจนั่นเองตาเกิ้ลก็กระโดดเหยงไปทางหนึ่งร้องลั่นพยายามยกเท้าขึ้นกระทืบดินแล้วก้มลงหยิบสิ่งหนึ่งขึ้นมาดูนายนี่มันมดตาหวักตาบวยอะไรกันตัวโตยังกระช้าง ระวังตาเกิ้ลตามฉันมาทางนี้คุณศักดิ์เร็วเข้าสีดาร้องสายตาข้าพเจ้าอาจชำเลืองเห็นสิ่งที่อยู่ในมือของกะเหรี่ยงชราเพียงแวบเดียวเท่านั้นแต่มันก็เป็นเพียงพอที่จะไม่รีรออยู่อีกให้ชักช้ารีบไต่ตามสีดาขึ้นไปตามเนินเขาข้างหนึ่งซึ่งอยู่เหนือซอกนั้นทันพอที่ขบวนแรกของกองทัพมดจะพรั่งพรูเข้าไปในซอกเขาที่รอเพิ่งพ้นขึ้นมาไม่ถึงอึดใจตัวซึ่งเป็นมันต้องแสงแดดเป็นประกายเหยียดยาวไปสุดลูกหูลูกตา เสียงสู้ซ่าราวกับเททรายลงบนกระดาษขณะที่จำนวนหมื่นจำนวนแสนและจำนวนล้านของมันแย่งกันตะเกียกตะกายเข้าไปตามซอกเขานั้น สีดาวางร้อยเอกเรืองลงบนก้อนหินข้างๆพลางยกมือป้องหน้ามองลงไปข้างล่างทั้งขาและเสียงของหล่อนสั่นขณะที่พึมพำว่า คุณพระช่วยหวุดหวิดไปนิดเดียวน่าหวาดเสียวอะไรอย่างนั้นเมื่อคิดว่าถ้าฉันไม่นึกสังหรณ์ขึ้นมาถ้าฉันยอมตามใจให้คุณพักอยู่ที่นั่นเพียงสักครู่ดูสิคุณศักดิ์ไม่มีอะไรจะขวางหน้ามันได้ต้นไม้ทั้งป่านอนเหลือแต่กิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะกินได้ไม่มีเหลือฉันเข้าใจแล้วว่าทีเนี้ยทำไมตลอด5 วันเต็มๆเราถึงไม่พบสัตว์อะไรเลยสัตว์เหล่านั้นรู้ได้จากสัญชาตญาณของป่าว่าภัยกำลังจะมาถึงมันคุณพระช่วยถ้าฉันช้าไปอีกนิดเดียว ภาพอันเต็มไปด้วยความหวาดเสียวสยดสยองนั้นค่อยอันตรธานไปจากสายตาของเราเมื่อแสงอาทิตย์ลำสุดท้ายที่เหลืออยู่ลับไปจากขอบฟ้าแต่เสียงสู้ซ่า และคลืดคลาดยังดังอยู่ไม่ขาดสายบางครั้งเราได้ยินเสียงต้นไม้โค่นบางคราวเสียงก้อนหินกลิ้งลงไปเมื่อบางสายของทัพมดที่แยกจากขบวนกัดกินรากไม้ที่เกาะมันอยู่ขาดออกจากกันเป็นคราวเคราะห์ดีอะไรเช่นนั้นที่เราอยู่พ้นจากทางของมันใจสั่นและขาสั่นอยู่ตลอดเวลาเมื่อคิดว่ากลุ่มหนึ่งขบวนใดจากกองหน้าเจอเราเข้าเท่านั้นพริบตาเดียวจะไม่เหลืออะไรไว้นอกจากกระดูกที่ขาวโพลน เราทุกคนอยู่ในความมืดเช่นนั้นฟังเสียงคึกคึกของมันผ่านไปข้างล่างอย่างไม่มีหยุดไม่มีหย่อนชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าจนกระทั่งอ่อนใจหนักเข้าร้อยเอกเรืองก็หลับไป ในที่สุดก็ถึงรอบข้าพเจ้าเองมารู้สึกตัวตื่นขึ้นก็ต่อเมื่อตาเกิ้ลยื่นมือมาเขย่าปลุกเบาๆ หมดแล้วละนายเห็นจะลงไปข้างล่างกันได้อยู่ข้างบนหนาวเต็มที ข้าพเจ้าก้มลงดูนาฬิกาข้อมือขณะนั้นเป็นเวลา1 นาฬิกาของวันใหม่ร้อยเอกเรืองยังคงนอนขดอยู่ข้างก้อนหินใหญ่อากาศที่เย็นจัดทำให้ทั้งเขาข้าพเจ้าและตาเกิ้ลสั่นสะท้านแต่สีดาพร้อมทั้งย่ามและปืนของหล่อนไม่ได้อยู่ที่นั่น คุณสีดาไปไหน ลงไปข้างล่างนายบอกให้คอยแกอยู่ที่นี่ก่อนแต่นานแล้วยังไม่เห็นจะกลับมา คุณสีดาไม่บอกเลยหรือตาเกิ้ลว่าลงไปทำไม แกว่าได้ยินเสียงเก้งหรือกวางร้องขอไฟฉายตาเกิ้ลไปว่าจะลองส่องดูเผื่อจะเป็นลาภปากของเรากันนายทหารเรือง ข้าพเจ้ากระโดดลุกขึ้นยืนทันทีใจหายวาบและเสียวปราบไปตามกระดูกสันหลังขณะนั้นเองร้อยเอกเรืองซึ่งได้หลับเต็มตื่นค่อยมีกำลังขึ้นก็ลุกขึ้นนั่งเหมือนกัน คุณพระช่วยตะเกิ้ลอะไรทำให้คุณสีดาปั้มเป๋อแบบนั้นอย่าว่าแต่เก้งหรือว่ากวางเลยสัตว์อะไรกันจะเหลืออยู่ได้ภายหลังที่ทัพมดเหล่านั้นผ่านไป คุณหมายความว่าอะไรกันคุณศักดิ์ เสียงที่คุณสีดาได้ยินน่ะจะเป็นเสียงอะไรก็ตามแต่มันไม่ใช่เสียงเก้งหรือว่าเสียงกวางผมอยากจะว่าไม่ใช่เสียงสัตว์ธรรมดาอะไรด้วยซ้ำไป งั้นมันเสียงอะไร ร้อยเอกเรืองร้องเบาๆตื่นตัวเต็มที่ข้าพเจ้ายังไม่ทันจะตอบว่าอะไรเสียงปืนก็ก้องมาจากหุบเขาข้างล่างหนึ่งนัดเราได้ยินเสียงคำรามกระโชกของเสือร้ายกังวานมาตามอากาศเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งแล้วก็อีกนัดหนึ่งข้าพเจ้าจึงลงไปที่ปากทางทันทีเร็วตะเกิ้ลคุณเรืองคอยอยู่ที่นี่ก่อน อย่ากังวลผมไปได้ผมเป็นหนี้ชีวิตผู้หญิงคนนั้นอยู่เหมือนกัน ท่ามกลางความมืดนั้นเราลื่นถลาลงไปตามทางที่บางตอนขรุขระและบางตอนสูงชันอย่างน่ากลัวคอหักตายแม้กระนั้นก็ไม่มีใครได้คิดถึงอันตรายเลยจนนิดเดียวข้าพเจ้าบอกไม่ถูกว่าปาฏิหาริย์หรืออะไรแน่ที่ทำให้เราล้มลุกคลุกคลานลงไปที่เชิงเขาภายในเวลาอย่างเป็นประวัติการณ์และพร้อมด้วยอาการ32ยังอยู่ครบถ้วนทันพอที่จะเห็นเสือไฟประกายสุกเรืองตัวนั้นกระโจนเข้าใส่สีดาทันพอที่จะได้ยินเสียงหัวเราะเหมือนคนบ้าของตาชีปะขาวซึ่งบัดนี้เรารู้แล้วว่าเป็นท่านชายของหล่อนก้องมาจากความมืดข้างหลังหล่อนพยายามจะหยุดยั้งการชาร์จของมันด้วยมันลิเคอร์กระบอกนั้นเป็นนัดสุดท้ายแต่ไม่มีประโยชน์อะไรภายในวินาทีต่อมาพร้อมด้วยเสียงร้องกรีดของสีดาเสือร้ายตัวนั้นก็ถึงตัว